สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปอยอีกแล้วนะคะ อยู่กันที่รถบ้านมือสอง เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ ใครที่มองหารถกระบะตอนเดียวนะคะ เอาไปบรรทุกขนของนะคะปอยขอแนะนำคันนี้เลยนะคะ บอกว่าเพิ่งเข้ามาใหม่สดสดร้อนๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะได้รถเอาไปขนเงินขนทองนะคะ เอาไปบรรทุกผักผลไม้นะคะ เอาไปต่อยอดธุรกิจนะคะ แนะนำคันนี้ราคาถูกมากค่ะ ราคาถูกไม่พอนะคะ ได้รถปีใหม่ๆ การันตีของศูนย์ก็ยังอยู่นะคะ การันตีของร้านของเราก็ยังอยู่นะคะ คันนี้เป็น Toyota Hilux Revo นี่ค่ะ ตัวนี้ สองจุดสี่ นั่นเอง สองจุดสี่ เป็นเครื่องดีเซลนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ใครที่มองหาอยากจะมีรถใช้อยากจะได้รถขับให้มาที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า ได้เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เพิ่งมาค่ะ เพราะว่าคันนี้เพิ่งมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องรถนะคะ ว่าจะสดจะกริบขนาดไหนนะคะ อีกคลิปหนึ่งปอยได้ลงไปแล้วนะคะว่าเราล้างทำความสะอาดนะคะ ที่เราถอดนะคะ ล้างทำความสะอาดนะตอนนั้นก็เดิมๆนะคะ มาดูสภาพที่ว่ารถล้างเสร็จนะคะว่ามันเป็นแบบไหน นี่เลยค่ะ โอ้โห บอกเลยกริบมากนะคะ ที่เอ่อโอ้โห คัดจริงๆนะคะ <laughs> บอกเลยคัดมากๆนะคะ คุณลูกค้าเห็นตัวหนังสือคำว่า L ไหมนะคะ ตัวนี้ซ้ายขวาต้องมีสัญลักษณ์ L กับ R อยู่แล้วนะคะ รถสภาพเดิมจริงๆนะคะ ตัวนี้ สองจุดสี่ มีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยนะคะ โอ้โห นะคะ น็อตฝากระโปรงไม่มีการถอดงัดแงะนะคะ รอยสูงรอยอาร์ตอยู่ทุกจุดนะคะ รถ เอ็ม ซี เก้าเก้า เป็นรถยนต์ที่คัดเกรดจริงๆ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่บอกว่ายังไม่มีโอกาสที่เดินทางมาที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า เดินทางมาเหอะค่ะนะคะ คุณไม่ผิดหวังจริงๆนะคะเพจนะคะ สัญลักษณ์เพจของ Toyota จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีวันเดือนปีอะไรอย่างเงี้ย รอยคับซีอะไรอย่างเงี้ย เลขคับซีอะไรอย่างเงี้ยมีหมดนะคะ เขาจะบ่งบอกให้หมดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันนะคะว่าเจ้า โตโยต้า รีโว่ สองจุดสี่ คันนี้จะกิฟขนาดไหน เออ นะคะ คันนี้นะคะ ปอยขอแจ้งราคาอีกทีนึงนะคะ สำหรับ TOYOTA HILUX REVO นะคะ ตัวนี้เป็นตัว J เนาะ อ่ะ มาดูในส่วนของล้อก่อน <laughs> นะ ตัวนี้ล้อกระทะดูสิ ล้อกระทะนะคะ ยังใหม่กริบขนาดนี้นะคะ เพราะว่ารถปี สองพันสิบเก้า ราคาที่จำหน่ายนะคะ อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อย่างนี้คือว่าถูกเลยนะคะลูกค้า อ่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่มาออกรถกับปอยนะคะ เดี๋ยวปอยแถม อ่า ไม่ว่าจะเป็นตู้หรือหลังคาให้นะคะ หลังคาตู้ทึบเนาะ นะ เดี๋ยวแถมให้นะคะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เดี๋ยวแถมตู้ให้นะคะ ตู้ ตู้ เอ่อ ตู้ทึบเนาะ เดี๋ยวแถมให้นะคะ ใครที่มองหาจริงๆ สามารถโทรมาสั่งจองได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะ นี่เลยส่องให้กันเห็นแบบจะๆอย่างนี้นะคะยางอะไหล่แม่แรงมีครบนะคะนี่เสริมแหนบให้ด้วยนะคะตัวนี้มีแหนบแล้วก็ล้อกระทะนะคะซึ่งลงเล่มเรียบร้อยนะคะซึ่งลงเล่มเรียบร้อยนะคะคันนี้ปอยแถมหลังคาให้ด้วยนะคะปอยแถมหลังคาให้ด้วยนะคะสำหรับเจ้า รีโวปี สองพันสิบเก้า ในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหสุดคุ้มมากๆเลยนะคะเดี๋ยวถอแถมอีก นะคะน้ำมันเต็มถังแถมกล้องติดหน้ารถให้ด้วยเอาสินะคะโอ้โหของแถมมีเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่มองหาอยู่นะคะรีบเลยค่ะพี่เพราะว่ามันมีหนึ่งคันนะคะสำหรับเจ้า รีโวแบบนี้นะคะสภาพกิบๆแบบนี้นะคะปอยย้ำอีกทีนะคันนี้จะเป็นหก speed นะนี่หกเกียร์นั่นเองนะคะถุงลมนิรภัยก็มีสามใบนั่นเองมีสามใบตรงไหนเดี๋ยวให้กันดูเลยหนึ่งเห็นไหมเห็นไหมตรงนี้หนึ่งนะคะอ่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 ะนี่สองนี่ตรงพวงมาลัยฝั่งคนขับนะคะแล้วก็นี่เลยสามนี่ค่ะพวงมาลัยตรงนี้จะมีสามนะคะตัวนี้ตัวใหม่จะทำหก speed แล้วเนาะนะคะมาเป็นไงคะถูกใจหลายๆท่านไหมแต่ถ้าถูกใจทำไงอย่าช้าบอกเลยอย่าช้านะคะโทรมาสั่งจองได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า ขอย้ำอีกทีนะคะศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า ไอ ดี ไลน์ พี โอ วาย เอ็ม ซี หนึ่ง สอง สาม ในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแถมตู้นะคะแถมตู้ให้ด้วยนะคะแถมกล้องติดหน้ารถน้ำมันเต็มถังโอ้โหของแถมเยอะแบบนี้คุณลูกค้านะคะชอบยังไงก็กดไลค์นะคะกดแชร์อ่ะค่างวดนะคะกรณีฟรีดาวจะผ่อนเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาทอันนี้แปดสิบสี่งวดเนาะแต่ถ้าเจ็ดสิบสอง แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทอันนี้พูดถึงไม่ได้ใช้เงินดาวส่วนลูกค้ามีงบดาววางเงินดาวเหอะนะคะค่างวดก็จะลดลงมานะคะยังไงก็ฝากชมให้จนจบคลิปนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ปอยด้วยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ